กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมพอตอีกตามเคย มาเกมที่สามอ่าเกมนี้มีชื่อว่า Cave Story <laughs> Cave Story โอเค อะไรเต็มหน้าจอไปหมด โอเค เซฟไว้นะครับ กด X ถูกต้องละ อ่า กด X กระโดดนะ โอเค แล้วก็กดลง โอเค แม่งมองไม่เห็นเลยว่ะ อืม แป๊บหนึ่งนะ ฮึบ ฮึบ เออ แตกยัดเข้เอาใหม่ เซฟไว้ตรงนี้นะ อึบ เฮ้ยจุ๊บ นี่ หัวใจครับ เพิ่มหัวใจเป็นหกนะ เออ ชนไปหนึ่งรอบ ฮึบ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เฮ้ยเอาใหม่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  เออไอเวน เฮ้ย เลยเลย เอาสักวงเกือบตายนะ ฮึบ นี่ ได้ปืน มึงแล้วเจอกูทีนี้ อะไรเนี่ย อืม โอเคครับ มึงละ ได้ปืนละ เฮ้อ ยิงตัวไหนวะ ยิงตัวโอ อืม โป้งไปหนึ่งเม็ด โป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา มันมา โป้ง นี่ โป้ง โป้ง เรียบร้อย ไปหวันได้หนุ่ม โป้ง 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 แม่งไม่โดนว่ะ นี่ไง หัวใจ หัวใจ โป้ง เออ โป้ง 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 หัวใจ โป้ง อืม เฮ้ย นั่นมันอะไรเนี่ย อ๋อ ฮึบ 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 โป้ง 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 เออ หัวใจ หัวใจ นี่ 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 เรียบร้อย แตกไป โอ้ เฮ้ย มัน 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 มันปีศาจ นี่ไง ไม่ตายเหรอมึง ไม่ตายเหรอไอ้สัส ไม่ตายเหรอฮะ ไม่ตายเหรอฮะ โอเค มา ด่านสอง ด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เคยเล่นเลยเว้ย โอ้ มันโหลดนานอยู่นะ คือตัวหนังสือมันนาน โอ้โห เอื้อ เอ้า กูเหี้ยอะไรเนี่ย กูยังไม่ได้เล่นเลย กูแตก เฮ้ย ลงทางไหนดี เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย เออ โอ้ย แต่ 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 อืม เอาชิบหายขึ้นไม่ได้ เอ้ยกูซวยแล้วไงคุณผู้ชม เอื้อ กูตายน้ำ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม นะ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะ ผมก็ถือว่ามันมันสนุกใช้ได้เลยนะเกมนี้ไม่ได้แย่เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ <laughs> สนุกสนุกโอเค ปิดคลิปครับ